สวัสดีอ่าวันนี้เราจะมาโหลด Blender เวอร์ชันใหม่กัน จริงๆก็ออกมาสักพักแล้วล่ะ แต่พอดีว่างๆก็เลยอ่ะมาอัพซะหน่อย อ้าวเขาครบรอบ ยี่สิบ ปีด้วยนะเนี่ย October ศูนย์สอง ตอนนี้เป็น สองสอง นะ เราก็มาดาวน์โหลดกัน ไปที่ดาวน์โหลด นี่ผมยังมีเวอร์ชัน สามจุดสอง อยู่นะ แต่เราไม่ uninstall แล้วเดี๋ยวดูว่าเป็นไง แต่รู้สึกว่ามันจะแยกเวอร์ชันก็แยก directory เลยนะ รู้สึกว่ามันจะแบบเวอร์ชันหนึ่งก็หนึ่งอันเลย <laughs> นะแล้วก็มาดาวน์โหลดกันเวอร์ชัน สามจุดสามจุดหนึ่ง คลิกเข้าไป มันน่าจะ auto นะ เนี่ยมาละรอสักครู่ เดี๋ยวนี้มัน detect auto เองแล้วว่าเรา Windows ไม่ต้องเลือก แต่ก่อนนี่เท่าไหร่กี่เมกเนี่ยสามร้อยเฮ้ยสองร้อยสามสิบเอ็ดเมกเฮ้ย เน็ตเร็วๆ สาม สี่ วินาที หนึ่ง วินาที ศูนย์เรียบร้อย เน็ตเราแรง เดี๋ยวรอให้มันเสร็จก่อน โอเคไหม เสร็จยัง เสร็จยัง เสร็จแล้วคลิก เอ่อ welcome ตึ๊ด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  next ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด accept <laughs> accept แหลก next ไม่ได้ต้องเลือก เนี่ยมันแยกโฟลเดอร์เวลา install นะ แสดงว่าของเก่าก็ยังอยู่นะสำหรับไฟล์แบบว่าใช้ของเก่าอยู่หรือว่ามีฟังก์ชันอะไรหายไปเพิ่มมาเนี่ยก็ใช้ของเก่าเปิดได้ นี่เป็นเวอร์ชัน สามจุดสาม next ตึ๊ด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  install ดีดีของฟรีมีประโยชน์ ดีสุดในบรรดาของฟรีแล้ว เพราะมันมีอัปเดตตลอดเวลา ยูวันอนุญาต อนุญาตสิครับ อ๋อตะกี้มันหน้าจอไม่คง record ไม่ได้นะ มันก็โปรแกรมมันขออนุญาตอะนะ เวลาเรา run อะไรมันก็ต้องขออนุญาตลง แล้วก็เยดไป เพราะเราเป็นคนโหลดมาเองมันถูกต้องอยู่แล้ว complete เรียบร้อย finish อ่า เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วล่ะ เสร็จแล้วมัน มันจะมีไอคอนไหมไอเนี่ยน่าจะเป็นเวอร์ชันเก่านะ ถ้าเดาไม่ผิด ไอคอนเก่า เนี่ย ไอคอนเดี๋ยวคลิกดู อ่า เวอร์ชันเก่าใน สามจุดสอง ต้องไปหาเวอร์ชันใหม่มาก็คืออยู่ในนี้แหละ root Blender มันน่าจะแยก directory ให้นะ Blender Blender เนี่ย Blender New <laughs> มี new ด้วยเว้ย แล้วของเก่าไปไหนวะ จริงๆของเก่ามันยังอยู่นะ อันไหน new ดิ อ๋อ มันอาจจะลบ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ลบตัวเมนูเก่าไป เออ เนี่ย สามจุดสาม เท่ไหม เท่จุงจุง ถนัดซ้าย ก็ default มันนั่นแหละ โหลด สามจุดสอง setting เอ่อ ไม่เอาแล้วกัน save new setting แล้วกัน เพราะว่าอะไรเก่าๆ แล้วก็รื้อทิ้ง ถ้าใช้ไม่ได้เดี๋ยวเราลงใหม่ เอ่อ โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วใช่ไหม นะ ก็คงจะเหมือนเดิมแหละ มีฟังก์ชันอะไรใหม่เหรอ ถึงมีใหม่กูก็ใช้ไม่เป็นหรอก <laughs> ไหนมีอะไร new มั่ง เออ เรามาดูเลย ดูเหมือนว่าเราจะมีความรู้ เอ่อ ฟีเจอร์ป่ะ Free software never look this awesome แล้วมีอะไร new ไหมอะ What's new อะไรใหม่ เอ่อ ไม่มีอ่ะ ไม่มีบอกอ่ะ What's new ไม่มีบอกอ่ะ Free Open Blender นี่ What's new New in Blender สามจุดสาม มีอะไรใหม่ เอ่อ ทำผมใหม่ นี่ก็อยากทำเหมือนกันนะ แต่ว่าเครื่องไม่น่าจะไหว <laughs> เครื่องไม่น่าจะไหว เอ่อ นี่มีทำทรงแต่งทรงผม เออ เห็นแล้วล่ะ ก็น่าเล่นดี แต่เครื่องเรากาก คิดว่าน่าจะเล่นยากนะ เอ่อ procedure ใหม่ อะไรอ่ะ แยกไอแลนด์ใหม่อ่ะ มันทำไม่เป็น <laughs> เขาวงกต ไม่รู้จะไปทำอะไร อ่า plus new node อืม ใช้ไม่ค่อยเป็นหรอก เอลมอ geometry node จึ๊บ อ๋อ ดูแบบใหม่อ่ะ ก็เท่ดีนะ เอ่อ อะไรนะ Great Pencil Everywhere เขียนได้ทุกที่เหรอ มั้ง Fast Line Art and more ปิงปองหมด อืม ใช้ไม่เป็นหรอก <laughs> ดูไปงั้นนะ ให้ดูไม่มีความรู้ เออ เออ นี่เห็นตัวอย่างแล้ว เก๋ๆ ทำ map tracking ไง แล้วก็ mark สี่จุด แล้วก็แทนรูปเลย <laughs> เปลี่ยน wallpaper ได้ ว่างๆไปดูนะ ดู ดูเขาก็ดูเหมือนเราเก่งแล้วล่ะ แต่จริงเราทำไม่เป็นหรอก เออ โอเค ก็น่าจะแค่นี้นะ เดี๋ยวต้องทำไอคอนใหม่ เพราะว่า ไอคอนนั้นมันเป็นของเก่า เราต้อง คลิกขวาแล้วก็ unpin ไปเวอร์ชันเก่า อันนี้ก็เวอร์ชันเก่าก็ unpin ไป แต่จริงๆเก็บไว้เล่นก็ได้นะ เผื่อเป็นแบบว่าที่ระทึก แก้ชื่อเป็น สามจุดสอง ไว้ แล้วเราก็ทำไอคอนใหม่ของเรา Blender New มันลบไอคอนเก่าทิ้งไปเลยนะ เออ แต่ก็ช่างมันเถอะ อ่า ลากมันลงมาเลย ลากใส่นี่ไปเลย ปิ๊ เออ ฮะ มัน pin ไปเลยนะ มันอัตโนมัติ pin นะ เออ pin ไปละ คลิก ก็น่าจะเป็นเวอร์ชันใหม่ สามจุดสามจุดหนึ่ง นะ หลังจากเรา install เวอร์ชัน สามจุดสาม ไปแล้ว ในที่สุด คุณ nutti ก็ได้ทำ Screencast Key เวอร์ชันสำหรับอันใหม่ แล้วละมั้งนะ <laughs> เห็นแก้เสร็จนานแล้วแหละกว่า แต่ ตอนนั้นไม่รู้เดือนอะไร สองเดือนที่แล้วมั้งมาดูก็ยังไม่มีใหม่นะ อันนี้มาดูละ มีละ นะ อ่า github dot com slash nutti สะกดนี้ อ่า เดี๋ยวทำลิงก์ข้างล่างให้แล้วกัน อ่า screencast key นะ นี่ เอ่อ เราก็ทำเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมก็ไปที่ไหนวะเนี่ย อันนี้ละมั้ง คราวที่แล้วกูโหลดอันไหนวะเนี่ย มันก็ต้องดาวน์โหลดเลยเนาะ เนี่ย release เป็นที่เก้า เอ้ย release เก้า ออกมาเดือนวันที่สิบสองเดือนเก้าอ๋อเดือนที่แล้วเหรอพอดีไม่เคยดูเลยเอาคลิกตรงนี้แล้วกัน อืม ก็น่าจะนะ คราวที่แล้วกูโหลดยังไงวะเนี่ยจำไม่ได้แล้ว <laughs> อันนี้แล้วกัน นี่แหละ zip โค้ดนี่เราไม่มีปัญญาดูโค้ดอยู่แล้วเราไม่เอา นี่ screencast key คลิกไปยังแบบ แนวมันมีวงเล็บหนึ่งเพราะว่าของเก่าผมอยู่ไง มันก็เลยชื่อเดียวกัน แต่ผมต้องจำไว้นะว่าผมจะเอาเวอร์ชันหนึ่ง เวอร์ชันวงเล็บหนึ่งนะจำไว้ด้วยนะ <laughs> แล้วก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว แล้วก็เปิด Blender เวอร์ชันใหม่ขึ้นมา สามจุดสาม แน่ วิธี install เหรอไอ้ทำไงวะเนี่ย เดี๋ยวมั่วก่อนนะจำไม่ได้เลยแต่จำได้ว่ามันก็แค่เปิดมาแล้วก็เอ่ออันนี้แหละ Preferences เลยเนี่ย อ่านไม่ออก <laughs> ไปดูฝรั่งมามันเลย Preferences อะไรไม่รู้อะเราเอาออกเสียงไม่เป็น เราอ่านเหมือนเดิมแล้วกัน Preference <laughs> อ่า plugin เหรอ add on นี่ไง เรามาที่ add on นะ แล้วก็กด กด install นะ แล้วก็ไปโฟลเดอร์ที่มีไฟล์ zip อยู่ ตะกี้อยู่ที่ดาวน์โหลด แล้วก็ไฟล์ชื่อว่า screencast ใช่ไหม screen มันต้องตัว S screencast key อันนี้วงเล็บหนึ่ง นี่โหลดวันนี้ เราก็แตะมัน ไฟล์ zip อย่างนี้เลยนะ แตะมัน แล้วเราก็ install add-on เสร็จแล้ว เฮ้ย เห็นไหม ง่าย ง่ายจุง แล้วเราก็ติ๊กให้มันทำงาน ปิ๊ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วใช่ไหมเอ่อ แล้วก็ปิดไป มันต้องอยู่ตรงนี้ ปิ๊เอ๊มาแล้วเวอร์ชันใหม่ ดูซิว่าคีย์เสียเหมือนเดิมหรือเปล่า <laughs> เปิด เฮ้ย มาแล้ว เดี๋ยวเราเช็คกันนะ คราวที่แล้วมันเสีย คลิกซ้าย อ่า รอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้มันใหญ่หน่อย เอ่อ ทำไงนะ เอ๊ะ อันนี้มันฟอนต์ margin shadow ผมจะเอา เอาตัวเนี้ยใหญ่อะ เอ่อ ตอนนั้นทำไงวะ ใช้ margin liner ตำแหน่งชิดซ้าย offset display time repeat count show mouse event hold status show last operate เอ่อ แล้วขนาดมันอยู่ไหนนะ เอ๊ะ mouse size เอ๊ะคราวที่แล้วเวลาคลิก คลิกเมาส์กลางมันจะค้าง เอ๊ะ ไม่ค้างแล้วเว้ย เอ้ย ไม่ค้างแล้วเว้ย ใช้ได้แล้ว น้ำตาจะไหลนะคราวที่แล้วมันบั๊กกับเวอร์ชันใหม่ คราวนี้เรียบร้อย เวอร์ชันใหม่สำหรับเวอร์ชันใหม่ คลิกซ้าย คลิกขวาปึ๊บ อ่า G Y เอ๊ะ ใช้ได้ G Z เอ๊ะใช้ได้นะเรียบร้อยเวอร์ชันใหม่ในที่สุดก็ใช้ได้แล้วดีใจจุง เรียบร้อยไม่ค้างอีกต่อไปแล้ว เพราะงั้นจากก่อนนี้ค้างเลยต้องเอามันออก อันนี้ไม่ค้างแล้วใช้ได้ สุดยอดนะ แล้วก็ไปลงการโหลดเวอร์ชั่นใหม่ แล้วก็โหลด plugin ใหม่ แค่เนี้ย เสร็จละ สบายใจจัง วันนี้ก็แค่เนี้ย <laughs> สวัสดี